จากอพาร์ตเมนต์ที่เคยสงบสุข ในตอนนี้ได้กลายเป็นสถานที่เล่นเกมที่พาชีวิตของใครหลายคนไป สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลของเราอีกเช่นเคยคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil ถ้าท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กันทางเราครับ และเนื้อหาใน EP นี้จะต่อเนื่องจากเนื้อหาใน EP ที่ 2 และ EP ที่ 1 ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดู EP ก่อนหน้า ผมจะทิ้งลิงก์เนื้อหา EP ก่อนๆไว้ที่ใต้ description ให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Alice in Borderland ใน EP ที่ 3 ได้เลยครับ ถึงแม้ว่าอลิสุเองจะเป็นฝ่ายชนะในเกม 5 โพธิ์ดำนี้ก็ตาม แต่เขาเนี่ยกลับไม่ได้รู้สึกยินดีเลยครับ ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาในจิตใจของเขา เป็นเขาเองที่เล่นเกมชนะจนทำให้ฝ่ายที่แพ้เนี่ยต้องจบชีวิตลง แต่ยูซุฮะเนี่ยกลับไม่ได้คิดแบบนั้น เธอคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต่างก็ถูกบีบบังคับให้เล่นไปตามเกม หากเตรียมใจพร้อมที่จะลงเล่นเกมแล้ว ก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้ด้วยเช่นกัน เธอได้บอกอลิสุทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ถ้าหากนายไม่อยากทำตายไปซะก็จบเรื่อง ก่อนที่เธอเนี่ยจะเดินจากไปครับ ส่วนทางด้านของชายผมเทาใส่ฮูดเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปตรวจสอบร่างไร้วิญญาณของยักษ์ในเกมที่เสียชีวิตไปแล้ว จนได้เจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่วาดรูปวงกลมเอาไว้พร้อมกับเส้นประหลาดหลายเส้นที่คาดผ่านวงกลมนั้นครับ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะยังไม่เข้าใจกับรูปวาดบนกระดาษที่อยู่ตรงหน้า แต่เขาเนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเบาะแสของอะไรสักอย่าง จึงได้เก็บมันเอาไว้กับตัว พอถึงตอนรุ่งเช้านะครับฝ่ายอาริสุกับคารูเบะเนี่ยก็ได้กลับมาหาโจตะกับซาโอริในสภาพที่ล่อแลกกันทั้งคู่ แต่ก็ยังโชคดีที่พวกเขาเนี่ยปลอดภัยกลับมาถึงที่พัก ฝ่ายซาโอริเนี่ยรีบปฐมพยาบาลให้กับคารูเบะที่ได้แผลจากการต่อสู้กับยักษ์ในทันทีครับ ระหว่างนั้นเองคารูเบะเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องวิทยุที่เขาเก็บมาได้ให้กับทุกคนฟัง แล้วก็คิดว่าบีชเนี่ยอาจเป็นสถานที่หลบภัยก็ได้แต่พอตำแหน่งที่พวกเขาอยู่กันในตอนนี้ อยู่ห่างกับชายหาดที่ใกล้ที่สุดไปมาก ต้องใช้เวลาเดินทางหลายวัน อีกทั้งวีซ่าของโจตะกับซาโอริเนี่ยก็หมดวันนี้อีกทำให้ทุกคนนะครับตัดสินใจลงแข่งเกมในคืนนี้ เพื่อต่อวีซ่าให้กันกับทั้งคู่ แล้วค่อยออกเดินทางตามหาบีชด้วยกันต่อครับ พอตกดึกนะครับค่ำคืนของการเล่นเกมเนี่ยก็มาถึงอีกครั้งอลิสุและเพื่อนๆเนี่ยรีบเดินทางไปยังสถานที่เล่นเกมในทันที และถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่อยากลงเล่นเกมมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ไม่มีทางเลือกให้พวกเขาเนี่ยได้เลือกมากนัก สถานที่เล่นเกมในครั้งนี้ก็คือสวนพฤกษศาสตร์ที่มีอุปกรณ์ของมีคมและหมวกหน้าตาประหลาดถูกจัดเตรียมเอาไว้ ทุกคนเนี่ยไม่รอช้า รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นเพื่อให้จดจำใบหน้าดังเช่นทุกครั้งที่ลงเล่นเกม ก่อนที่เสียงจากโทรศัพท์เนี่ยจะสั่งให้ผู้เล่นสวมหมวกที่จัดเตรียมเอาไว้ แล้วก็รอเวลาปิดรับลงทะเบียนผู้เล่น ฝ่ายอลิสุและเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ทำตามคำสั่งจากเสียงโทรศัพท์ครับ พวกเขาเนี่ยหยิบหมวกขึ้นมาสวมเข้าที่หัว หมวกนั้นเนี่ยมีปลอกคอที่ล็อกคอเอาไว้ แล้วก็ไม่สามารถปลดล็อกออกได้ อีกทั้งยังมี eye tracking อีกต่างหาก และหลังจากที่ทุกคนเนี่ยสวมหมวกเรียบร้อยแล้ว ระบบก็ได้ปิดรับลงทะเบียน หรือก็คือในตอนนี้เนี่ยมีผู้ลงเล่นเกมเพียงแค่พวกเขา4คนเท่านั้น ไม่นานนักหลังจากนั้นเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งระดับความยากของเกมนี้ก็คือ7โพแดงเป็นเกมเล่นซ่อนหาให้คนหนึ่งเนี่ยเป็นหมาป่าส่วนอีก3คนเป็นลูกแกะคนที่ถูกหมาป่าเจอตัวจะเป็นหมาป่าคนต่อไปและคนที่เป็นหมาป่าคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะมีเวลา15นาทีเมื่อครบเวลาปลอกคอที่ลูกแกะสวมอยู่ทั้งหมดจะระเบิด หรือก็คือภายในเกมนี้เนี่ยคือ7โพแดงเป็นเกมหักหลังที่จะเล่นกับหัวใจคนผู้ที่รอดมีเพียงคนเดียวก็คือหมาป่าที่เหลือเนี่ยจะต้องตายกันหมดทั้ง4คนนะครับไม่มีเวลาให้คิดอะไรมากนักเวลาเนี่ยก็ได้นับถอยหลังลงไปทุกทีทุกทีเกมเนี่ยก็ได้สุ่มกำหนดคนแรกที่จะเป็นหมาป่าก็คือโจตะแต่พอโจตะเนี่ยไม่อยากเล่นเกมบ้าๆนี่แล้วเขานะครับจึงได้พยายามถอดหมวกที่สวมหัวอยู่ออกฝ่ายอาริสุที่กลัวว่าหมวกจะระเบิดเนี่ยก็ได้เข้าไปห้ามโจตะเอาไว้ทำให้ทั้งคู่นะครับได้จ้องตากันตำแหน่งหมาป่าเนี่ยจึงถูกเปลี่ยนไปเป็นอาริสุแต่ซาโอริเนี่ยก็ได้ส่งเสียงเรียกทุกคนขึ้นทำให้ตำแหน่งหมาป่าเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเป็นซาโอริต่อครับ พอได้ตำแหน่งหมาป่ามาแล้วเธอเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบวิ่งหนีจากเพื่อนทั้ง3คนเพื่อไปหลบซ่อนตัวเพียงเพราะเธอเนี่ยต้องการมีชีวิตรอดต่อไปไม่ว่าใครจะต้องตายก็ตามฝ่ายคารูเบะที่ตั้งสติกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก่อนใครเขาเนี่ยก็ได้รีบวิ่งตามซาโอริไปในทันทีโจตะกับอาริสุเนี่ยก็ได้วิ่งตามทั้งคู่ไปเพียงแต่โจตะเนี่ยเจ็บขามากจนก้าวเดินต่อไปไม่ไหวได้แต่ล้มลงนั่งอยู่กับที่แต่ไม่นานนักนะครับคารูเบะเนี่ยก็จับตัวซาโอริเอาไว้ได้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต่อสู้ขัดขืนกันไปมาซาโอริเนี่ยหยิบก้อนหินที่อยู่แถวนั้นตีเข้าใส่แผลที่ท้องของคารูเบะแบบไม่ยั้งครับทำให้เขาเนี่ยแทบจะหมดแรงลงแต่นั่นเนี่ยก็หมายความว่าทั้งคู่เนี่ยได้จ้องตากันเรียบร้อยแล้วตำแหน่งของหมาป่าเนี่ยจึงถูกส่งต่อไปยังคารูเบะในทันที และฝ่ายอาริสุที่วิ่งตามมาได้ทันนั้นเขาเนี่ยก็ได้ตะโกนร้องขอให้ทั้งคู่เนี่ยหยุดต่อสู้กันแล้วก็คิดหาวิธีที่จะมีชีวิตรอดกันออกไปได้ทั้งหมดแต่นั่นเนี่ยก็ทำให้คารูเบะจ้องตามองไปที่อาริสุพร้อมกับตำแหน่งหมาป่าที่ถูกส่งต่อไปเช่นกัน พอเรื่องนะครับมันได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วฝ่ายซาโอริก็ได้รีบหยิบมีดที่คารูเบะติดมือแล้วก็ทำหล่นเอาไว้ขึ้นมาแล้วก็รีบวิ่งไปหาอาริสุในทันทีครับโดยเธอเนี่ยไม่สนใจในสิ่งที่อาริสุบอกแม้แต่น้อยเพราะเกมนี้คือเกมโพแดงไม่มีวิธีที่จะชนะไปได้ทุกคนหรอกอาริสุที่เห็นซาโอริวิ่งมาหาตัวเองจึงได้รีบวิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆครับและทางด้านของโจตะที่นั่งอยู่กับที่เขาเนี่ยก็ได้หลั่งน้ำตาลูกผู้ชายออกมาพร้อมกับสวดภาวนาอ้อนวอนต่อพระเจ้าเขาเนี่ยไม่อาจทนเห็นเพื่อนต้องมาห้ำหั่นกันเองได้และไม่อาจทำลายเพื่อนได้เช่นเดียวกัน ตัดไปที่ฝั่งอาริสุครับในตอนนี้ในขณะที่เขากำลังวิ่งหนีอยู่นั่นเองเขาเนี่ยก็ได้มาถึงทางตันและด้านหน้าของเขาเนี่ยก็ถูกซาโอริดักเอาไว้ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ถูกคารุเบะที่วิ่งตามมาดักเอาไว้เช่นเดียวกัน ฝ่ายซาโอรินะครับก็ไม่รอช้ารีบยกมีดขึ้นหวังเข้าฟันอาริสุเพื่อนำตำแหน่งหมาป่ามาเป็นของตัวเองแต่ในตอนนั้นเองครับโจตะเนี่ยก็ได้ฮึดแรงขึ้นมาแล้วก็กระโดดใส่ซาโอริแล้วก็หยุดเธอเอาไว้เพื่อให้อาริสุเดี๋ยววิ่งหนีไปคารุเบะเองเนี่ยก็วิ่งตามอาริสุไปเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่สนใจเสียงร้องขอของโจตะที่ขอให้คารุเบะเนี่ยอย่าตามอาริสุไปแม้แต่น้อย และฝ่ายอาริสุนะครับก็ได้วิ่งไปหลบซ่อนตัวก่อนที่เขาเนี่ยจะหยิบเครื่องมือออกมาเพื่อไขปลดล็อกหมวกที่สวมใส่อยู่แต่เขาเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จถึงแม้จะพยายามใช้เครื่องมือแกะแงะหมวกออกมามากแค่ไหนก็ตามทีทำให้เขาเนี่ยได้ทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังพลางขอโทษเพื่อนที่เขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปดีจนกระทั่งเหลือเวลาอีกเพียงแค่5นาทีเท่านั้นคารุเบะที่เจ็บแผลอย่างหนักเนี่ยก็ได้ทรุดตัวลงนอนกับพื้นด้วยความเจ็บปวดส่วนโจตะที่ฉุดรั้งซาโอริเอาไว้เขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า พอแล้วพอแล้วไม่สนแล้วว่าใครจะเป็นคนรอดแต่ก็ไม่อยากให้มันจบลงแบบนี้ เสียงพูดของโจตะนะครับได้ผ่านไมค์ไปสู่ลำโพงให้ทุกคนได้ฟังทำให้ทั้ง3คนนะครับคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยมีร่วมกันมาพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตทุกวันไปอย่างมีความสุขด้วยกันมาตลอดแต่ทำไมเกมนี้ต้องพาความสุขไปจากพวกเขาถึงแม้จะไม่อยากยอมรับมันแต่ก็ไม่อาจจะทำอะไรได้เช่นเดียวกันจนกระทั่งเวลานะครับล่วงเลยผ่านไปจนเหลืออีกแค่3นาทีเท่านั้นฮาริสุเนี่ยก็ตัดสินใจจะออกจากเกมนี้ทั้งชีวิตของเขาเนี่ยมีแค่เพื่อนมาโดยตลอดถ้าหากจะมีใครรอดจากเกมนี้มันจะต้องไม่ใช่เขา และเมื่อตัดสินใจได้แล้วเขาเนี่ยก็รีบถามหาเพื่อนว่าอยู่ที่ไหนกันแล้วก็รีบวิ่งออกไปตามหาในทันทีครับแต่กลับไม่มีใครเลยที่ตอบกลับอาริสุเลยสักคนเดียวเพื่อนๆของเขาเนี่ยต่างพากันซ่อนตัวไม่ให้อาริสุเห็น แต่ไม่นานนักคารุเบะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า ตอนที่พวกเราอยู่ด้วยกันมันทำให้ฉันลืมเรื่องทุกข์ไปหมดเลยละ ฝ่ายโจตะเองเนี่ยก็พูดออกมาว่า อาริสุนายต้องมีชีวิตต่อไปนะ ฝ่ายซาโอรินะครับที่ได้ยินแบบนั้นเธอเนี่ยก็ได้หยุดที่จะขัดขืนโจตะแล้วก็หันไปกอดเขาแทนเพราะทั้งชีวิตของเธอเนี่ยไม่เคยเจอคนดีเลยสักครั้งเจอแต่คนแย่ๆที่ใส่หน้ากากเข้าหากันหลอกลวงเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่กับโจตะเขาช่างมีจิตใจดีจริงใจไม่มีลับหลังแม้แต่ชีวิตเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้เพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปีได้ และแล้วเวลาเนี่ยก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนเหลืออีกแค่20วินาทีสุดท้ายฝ่ายอาริสุที่วิ่งตามหาเพื่อนอยู่นั่นเองเขาเนี่ยก็ได้เจอกับคารุเบะเข้าจนได้ฝ่ายคารุเบะนะครับได้ทิ้งถ้อยคำสุดท้ายบอกอาริสุเอาไว้ว่า ขอบใจนะ สิ้นเสียงนั้นนะครับอาริสุเนี่ยก็รีบวิ่งตรงไปหาคารุเบะในทันทีแต่นั่นเนี่ยก็ไม่ทันเสร็จแล้วปลอกคอที่เพื่อนของเขาสวมใส่อยู่ได้ระเบิดออกต่อหน้าต่อตาของอาริสุและร่างไร้วิญญาณที่ถูกพรากไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยก็ทำเอาอาริสุแทบเสียสติครับเขาเนี่ยทรุดตัวนั่งร้องไห้แล้วก็ตะโกนออกมาอย่างคนบ้าพร้อมโกรธเคืองชะตาชีวิตที่นำพาพวกเขามาพบกับจุดจบอันน่าเศร้าแล้วก็เหลือเพียงแค่อาริสุที่ต้องแบกรับชะตากรรมนี้ไว้เพียงแค่คนเดียว และฝ่ายอาริสุเนี่ยจะมีชีวิตต่อไปได้อย่างไรในเมื่อเขาเนี่ยไม่เหลือใครอีกต่อไปแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้เรื่องราวกันต่อก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยติดตามต่อได้ใน Alice in Borderland ใน EP ที่ 3 เลยนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Alice in Borderland ใน EP ที่ 3 ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับถูกใจคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย iwannatell เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ